นี่
อืม
อืม
ถ้ามาก้น
ด้วยหักก้นยาว
ก้นจากแหลมๆก้นจากนี้จะจักหน่อย
อืม ดูเรื่องหอยกันท่านผู้ชม นี่หอย หอย
อาเชอรี่
หอย หอยเชอรี่อันนี้
หอยชื่อชื่อเพาะด้วยเนาะ เชอรี่อ๋อนี่มันหอยต่างประเทศด้วยนามสกุลมันเนี่ย
อืม
อันนี้
เออหอยเชอรี่
ประเทศมันเอามานะ
มันมาจากเออมันมาจากแอฟริกาต้นขั้วเง่า
เออ ทำไมไม่ชื่อหอยไอ้เผือกไอ้ดงไอ้ดำของไอ้เข้มทองมงทองเหม็นไปอย่างเงี้ย
แอฟริกาอืม
มันเป็นหอยไทยอันนี้เป็นหอยเชอรี่หอย หอยนอก
ชื่อเพราะนะ
แต่มันก็กินข้าวกินอะไรเขาเนี่ย
เหรอ
มันกัดกินหมดเลย
กินข้าวแล้ว
นี่เราไปแอบดูมันกัดกินไปหลายตัวแล้วเลยจับมันมาฆาตกรรม
กินข้าวไปหลายมันกินข้าวคือคนไป
เนอะ
อืม
โอ้มันไม่หุงเองเนอะ
อืม
นี่เราจะไปทำอะไรกินดีวะเนี่ย
ถ้ามันหุงเองก็ลองมึงเถอะแล้ว
อืม
<laughs> คนไม่ได้กินแล้วมันก็สิไต่ขึ้นมาหุงกินอยู่เทิงพี่แล้ว นี่ยังจะไปคั้นอีกได้เนี่ย
นะ เอ๊ะไปทำอะไรกินอ่ะ
คั้น
ทำส้มตำ
น้ำส้ม เออใช้ส้มตำ
ส้มตำท่าทางจะอร่อยอยู่นะ
เดี๋ยวมันไปคั้นน้ำส้มสายชูอีก
คิ้วเคี้ยวดังกรอบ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 เลยแหละ อืม ตัวเล็กตัวน้อยก็อืม
เออมันมีตัวเล็กตัวน้อยนะ
เออ
คุณเดี๋ยวนี้มันกินยอดเข้าอยู่หุ่นลุ่มหุ่น
นะ
กินข้าวนาปังอยู่หุ่น ตัวบ่หันใหญ่
มันจะมีตัวใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
มี
ออกลูกออกหลานมาเต็มไปหมด
ไม่ลูกมันเนี่ย